ดอกหนึ่งจ้า ไม่มีเพื่อนเหรอจ้าคนดี มีเพื่อนไหมอ่ะ
โอ้โหดอกใหญ่เนี่ยมันชอบขึ้นอย่างนี้ โอ้ตรงนู้นก็มี
อก โอ้ดูโอ้ยเอานี่จ้ะทุกคนจ้า เห็ดนะจ๊ะ
โอ้ดอกใหญ่มาก
เดี๋ยวให้น้องก็เก็บนะจ๊ะ
โอ้โหตัดขาด้วย
โอ้โอ้นั่น
ใหญ่มาก
เจ็บตีน เจ็บบาทา มันก็ไม่
จะเต็มตะกร้าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปรถ
เต็มถุง
ยุง ยุงจ้า
เห็นในวิดีโอ แย่ปลามี่ เอามาทั้งคู่เลย
ยุง
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนหนึ่งดอก
นู่นจ้า
เนี่ยมันจะชอบขึ้นงามอย่างเงี้ยแต่แบบดอกนึง โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรดึงขึ้นมาปรุด
โอเค ไป
โอ้เต็มแล้ว
ใช่นั่นใช่นี่ แล้วมันมาเกิดตรงนี้เลยนะ
โอ้โห
โอเค
ดอกก็ใช่ว่าจะใหญ่ แห้งแล้วเนี่ย
นี่จ้ะทุกคนจ้า ได้ยินเสียงรถไหม งามงาม งามแต่ทุกคนจ้าโอ้งามงามงาม นี่ เออ งามงาม ตรงไปน่ะ นี่ โอ้นู่นนู่น
โอ้
อู้เก็บนะเก็บเก็บเก็บพี่ไปเก็บตรงนู้น <laughs> อู้เห็ดเห็ดเห็ด
เก็บเก็บเก็บ
เห็ดจ้า แบ่งกันเก็บนะจ๊ะ น้องเขาเก็บฝั่งนู้นนะจ๊ะนี่
เก็บแล้วก็ใส่เลยนะ
น้องเขาเก็บฝั่งนู้นแต่สาวน้อยก็จะมาเก็บดอกนี้จ้า ถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะ
ถอนรากถอนโคน
โอ้ยต้องถอนแล้วโอ้ยดอกใหญ่มาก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 โอ้ยยุงยุงยุง ยุงกินหัว
อย่านั่งนานอย่านั่ง
นั่งนานไม่ได้สิ
เดี๋ยวเป็นแบบว่าเป้านิ่งให้มัน
ไป
ไปทางไหนเลยเนี่ย
ยัง เดินตรงไปเนี่ย เพราะว่ามัน
ขึ้นไปนี่เหรอ
นี่เนี่ยบนไปเนี่ย เพราะว่ามันก็
เพราะอันนี้มันรกอยู่กัน
มันตัดป่ามันตัดป่าไง ไม่ใช่พูดเห็ดจ้ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยว ให้น้องเขามาเก็บนะจ๊ะ ทุกคน เห็ดเหลือง เดี๋ยวให้น้องเขาเก็บจ้ะทุกคนจ๋า
หัวนี่หัวแบนเลี่ยมแล้ว
หัวเลี่ยมแล้วใช่ไหม
โอ้ยดูสิ perfect มากสวยงามมาก
งาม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 
ยุงก็ตามมา นี่
โอ้ อุ้ยยุง
โอ้ยดอกนี้ เอ้ย
ดอกใหญ่ๆ
บานแพ้แว่เลย อันนี้กลวงไปหน่อย มันแบบว่า มันแห้ง หมดหรือยัง มองไม่เห็นแล้วเนี่ย โอเคหมดแล้ว ไว้ตรงนี้ด้วย
โอเค
ดอกสุดท้าย ไล่ตั้งแต่ตรงนี้เลยโอ้อยู่ในโพรงไม้ก็มี หักอันนี้หัก
เยอะไหมอ่ะ
มันทับถม มันเป็นรากเลย ต้นเลย กัดหน้าผาก ทาครีมอยู่นะหน้าผากกันนะ
ก็ยังไม่รอดใช่ไหม
นี่
เอาเดี๋ยว เอา
คันหัว
เอา เอา
เห็นไหม
เอา
โอ้ยเต็มแล้ว
นั่นอีก2ดอกไหมอ่ะ
อันนี้ใช่เหรอ
ใช่
ใช่สีซีดเชียว
โอเคนี่อีก3ดอกนะจ๊ะโอ้ยหลายดอกอยู่จ้ะทุกคนจ้ะ หลายดอกอยู่นะจ๊ะ นี่ ดอกอวบๆอึมๆจ้ะโอ้ยดอกนี่ ดอกใหญ่
โอ้ยตรงนี้ นี่นี่
ๆไหนอะ
นี่ จะถ่ายไหม
ได้ นี่โอ้โอ้ เอ้ยยุง เอาถ่ายเอาไปดิ
เอาถ่าย
นี่
อันนี้อ่ะไม่ใช่
ตัวนี้ของสาวเหลือน้อยนะจ๊ะทุกคนจ๋า
โอ้ยดังปุ๊เลย
โอ้โอเค
เอาย่ามด้วย นู่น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 
นี่อีกดอกหนึ่งจ้า นี่อีกดอกหนึ่ง ขาด มีการแย่งเห็ดกันเกิดขึ้นแล้วจ้าทุกคน เห็ดเหลืองจ้าทุกคนจ้าคุณน่ะ เห็ดเหลืองใบไม้ก็เหลืองแล้วจ้ะเนาะทุกคน ยุงพร้อม เห็ดพร้อม ยากันยุงก็พร้อมโอ้ย งามๆจ้ะ ใช่ล่ะเห็ดนะ เอออ้อมแถวๆนี้ก็ดีเหมือนกันนะหนู นี่จ้ะเห็ดเห็ดเห็ด นี่ใช่ไหมอ่ะ ใช่ โอ้ยุงกัด ยุงก็กัด นั่นนั่นนั่น นี่ ทุกคนจ้าพุ่นนะ นี่ใช่ไหมอ่ะ ใช่จ้า นี่อีกดอกนึง โอ้ยยุงกัดอีพ่ออีแม่เอ้ย นี่ดอกหนึ่ง ว่ามันเป็น จุ ฮะ เคจ้ะทุกคนจ้า พอแล้วนะจ๊ะเนาะ 4-5 ดอกจ้ะทุกคน ไปเปลี่ยนป่าใหม่เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้า เพราะว่าป่านั้นเดินหมดแล้วนะจ๊ะสองคนนะจ๊ะ ก็เลย หมดแล้วนะจ๊ะเนาะ ป่าใหม่เราก็ ป่าใหม่เขาก็ได้อยู่นะจ๊ะเนาะทุกคนจ้าพุ่นนะ โอ้ยนี่ โอเค ดอกเล็กๆเราก็จะเก็บไว้ งามๆจ้ะทุกคน ก็งามอยู่นะ
นี่ต้นนี้ที่เขาไปขายอยู่นี่ไง
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
ไอ้ที่เขาไปขาย
เหรอ
อืม อืม
นี่
เขาไปขายในตลาดอย่างนั้น ไอ้อีก้าอะไรนะมักซี
โอ้ยจุง
อันนี้เสียบ ที่จะมีให้ข้างเห็ดเป็นแบบเลย
ข้ามเห็ดไป ข้ามเนี่ย
ใช่เหรอ
เนี่ย
เสียงมันอยู่ใกล้กัน
งามงามจ้า ไปยัง เออ เพราะว่า มันเยอะไง ทุกคนจ๋าพุ่นนะ อุ้ยแมม เห็ดป่านี้มันก็มีอยู่นะหนู ฮะ ฮะ โอ้ย อื้อหืองาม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 จ้า นะ โอ้โอ้ อ่ะ นี่ โอ้โห ไปจ้า ย่างจ้า โอเค นี่จ้ะทุกคนจ้า นี่จ้า อื้อหือ อื้อหือ แหวกขึ้นมา ปาดโธ่ ไปย่างจ้ะ เลอ โอ้ยพี่ ทุกคนจ๋า โอ้ยเห็ด เห็ด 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 อื้อหือ โอ้ย นี่ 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 พุ่น อีกจุหนึ่ง พุ่น พุ่นอีกดอกหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ โอเค ไปย่างจ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะทุกคนจ้า นี่อีกดอกหนึ่งนะจ๊ะ ดอกงามๆจ้ะ นี่ นี่ ปิดไปก่อน โอ้ พุ่นดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง โอ้ นั่นอีกดอก อีกสองดอกจ้ะ นี่อีกสองดอก นี่อีกสองดอก โอ้เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองจ้า เห็ดดำก็งาม เห็ดเหลืองก็งาม เก็บนี่ ไหนอะ
อันนี้มันรกแล้วเนี่ย
ฮะ
นู่น
นี่อีกดอกหนึ่ง เดินไกลอีกแล้ว เห็ดดำมา เห็ดเหลืองเหรอ โอ้ยดูเห็ดขาสีส้มนี่เฮ้ย แมม เห็ดขาสีส้ม งามงามงาม ไปย่างจ้ะ เห็ดเหลืองจ้ะทุกคนจ้าพุ่นนะ เห็ดมันปูดอกโคโลคิเล่ มีอยู่3-4ดอกเลยจ้าทุกคนจ้า ดอกงามๆเอาเอายุง ไปย่างจ้ะ แม่เว้ย จะไกลกันเด้อ อุ้ย พี่น้องจ๋าพุ่นนะปาดเถอะ งามจ้ะ งามจ้ะทุกคนจ้า พี่น้องจ๋าพุ่นนะ โอ้เห็ดเห็ดเห็ด โอ้เห็ดเห็ดเห็ด โอ้เห็ดดำกับโพดกว่าโพ เห็ดเหลืองกะหลายพูดนะ เสียงอุ้ยทั้งพุ่น เก็บเห็ดเก็บเห็ดก่อนนะจ๊ะ มีอยู่สี่ห้าดอกจ้า เหยียบ เหยียบหรือเปล่า นี่ ทุกคนจ๋าแตก ไปย่างจ้ะ